ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีทุกท่านช่วงแลงๆครับ มื้อนี้พาขึ้นมาเบิ่ง โครงการ โปรเจกต์ใหญ่ครับของ <laughs> พี่น้องนะครับบ้านข้างเฮือนครับ นี่เป็นการขุด โคกหนองนานะครับ โคกหนองนา รถเพิ่งมาลงได้ประมาณ2 มื้อครับ นี่กำลังขุดอยู่นะครับ กำลังเฮ็ดสระครับอันดับแรกคือเฮ็ดสระ โอ้รถแมคโคร2 คันเลยครับ นี่ครับ เฮ็ดสระลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็เฮ็ดเป็นคลองใส่ไก่ครับ เท่าที่สอบถามเมื่อเบื้องต้นนะครับ เป็นโครงการโคกหนองนานะครับที่เพิ่นเข้าไปขออยู่อำเภอครับ เพิ่งถึงคิว ถึงคิวรถนะครับที่มาขุดให้ เห็นขอไว้ก็ เกือบปีแล้วครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นสระหลักครับ จะเป็นบ่อหลักนะครับ แล้วก็จะมีคลองใส่ไก่ครับ โอ้ลึกพอสมควรครับนี่ครับ บ่รู้ว่าสิใช้เวลาขุดอยู่จักมื้อนะครับ <laughs> จังสิแล้ว ขอโครงการจากอำเภอนะครับ ผู้เพิ่นขอกับเพิ่นก็ไปอบรมมาก่อนครับ เข้าโครงการอบรมนะครับ ถึงเวลาถึงคิวก็รถก็ออกมา ดำเนินการให้นะครับ สวัสดีพี่ ไงออกมาดูหน้างานเหรอครับ
ครับผม โอ้ยรองเท้า
ใช้เวลากี่วันพี่นี่
ประมาณ สักอาทิตย์2 อาทิตย์นะครับผม
อ๋อ เพิ่นจะทำยังไงครับเป็นขุดอันนี้คือเป็นสาหลัก
ครับผมสามลึก
อ๋อกี่เมตรนะพี่
6 เมตรครับ
6 เมตร อ๋อ เราเห็นว่ามีคลองไส้ไก่ไปด้วยหรือยังไงครับ
ใช่ครับโคไส้ไก่ ข้างนะครับ
อ๋อ ทางโน้น มันกี่ไร่พี่เนี่ยทั้งหมด
สาม
สามไร่
4 ไร่
อ๋อ
ดินอยู่ประมาณ4,000 คิวครับ
อ๋อ
มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ มันเป็นดินทรายครับ
อ๋อ
มันจะเป็นอย่างนั้นครับถ้าทำเสร็จก็มันจะพังเหมือนที่เห็น
ครับครับ แล้วเวลาเจอฝนเจออะไรมันไม่พังครับ
ผมคิดว่าจะพัง เพราะมันเป็นทราย
อืม ครับ
โอเคว่า มันน่าจะได้อยู่
ครับ ทำมากี่วันแล้วครับเนี่ย
ถ้าทำเต็มๆถ้ามาอยู่นี่ก็ประมาณ4 วันครับ
อ๋อ
ถ้าทำจริงๆก็มันทำถ้าฝนตกก็ไม่ได้ทำ
อ๋อครับครับ
ถ้าทำจริงก็หมดประมาณ2 วัน
ครับ แล้วคลองไส้ไก่เพิ่นจะทำไปยังไงครับเนี่ย
มันก็อยู่ตรงนู้นครับที่ผมขุดมาแล้ว
อ๋อหมายถึง
มันพังครับมันพังเราทำทีเดียว
อ๋อครับครับ
รอแกมาตรวจงานครับ
ครับครับ แบบนี้เป็นแบบของอำเภอหรือว่าของ
ของเจ้าที่เจ้าของที่
เจ้าของที่เลยอ๋อ รอคิวยาวอยู่เนาะกว่าจะมาถึง
ปีนี้รู้สึกว่ามันมีแค่ งานเดียว
อ๋อหมายถึงอำเภอเรนูนี่เนาะ
อำเภอเรนูมีแต่งานตัวนี้ ครับผม อำเภอท่ามีสามตัวครับ
อ๋อครับ
มีสามตัวทำไปแล้วสองครับ
ครับครับ
ได้ยิน เขาพูดครับ
ครับ มันมีค่าใช้จ่ายอะไรไหมพี่
ก็ค่าใช้จ่ายก็มีแต่
หมายถึงเจ้าของที่นะ
เจ้าของที่เขาจะเสียแล้วครับ
เออ
ส่วนมากก็ไม่มีครับมันมีแต่คือถ้าสมมุติว่าแกอยากเอาดินไปลงตรงนู้นแกต้องใช้6
อ๋อ ครับ
ล้อครับ
อ๋อครับครับเที่ยวละ
เป็นเที่ยวครับเที่ยวละ 100 200นะครับ
อืม
ประมาณไป
อ๋อหมายถึงว่าถ้าจะเอาดินไปถม ที่อื่นเจ้าของที่ก็เสียเอง
ครับ ครับ
อ๋อครับครับ
แต่อันนี้คือขุดฟรีคือไม่ใช่ฟรีคือรัฐบาลเขาเสียให้ครับ
อ๋อ แต่ก็ต้องอยู่ในโครงการของเขาเนาะ นี่ครับสระตรงกลางลึก6 เมตรครับ ก็มีการเฮ็ดขอบข้างนะครับ แต่ว่าปัญหาหลักของหน้าฝนก็คือ ดินพังครับ ก็ต้องลุ้นว่าถ้าฝนตกนี่ก็ต้องลุ้นว่าดินจะพังลงมาบ่นะครับ นี่ ถ้าดินพังลงมาใส่ก็คือ <laughs> สระก็สิบ่งามปานใดล่ะครับ คลองไส้ไก่ก็สิมาประมาณนี้ครับนี่มาแถวนี้ครับ ไปตรงนั้นนะครับ นี่หลักฝังไว้ครับนี่ เฮ็ดเป็นคลองไส้ไก่นะครับ นี่ คลองไส้ไก่มาตรงแถวนี้ครับนี่ ก็ออก <laughs> มาเบิ่งโครงการเพิ่นครับ เห็นเพิ่นขอไว้ก็เกือบปีแล้วครับกว่าโครงการจะตกมานะครับ นี่ บ่มีค่าใช้จ่ายนะครับสอบถามเมื่อกี้ว่า บ่มีค่าใช้จ่ายหยังครับเป็นโครงการของ รัฐบาลนะครับ แต่ว่าเขาร่วมโครงการกับเขานะครับ นี่ <coughs> เจ้าของที่สิมีค่าใช้จ่ายก็ต่อเมื่ออยากได้ดินนะครับไปถม ตรงนั้นตรงนี้นะครับก็รถหนึ่งก็ประมาณ200กว่าบาทนะครับก็แล้วแต่ ว่าอยากเอาไปถมหม่องใดนะครับ นี่ครับคลองไส้ไก่มาแถวนี้ครับแต่ตอนนี้คือขุดบ่ได้ครับเพราะว่า รู้สึกว่าดินมันจะเป็นดินทรายครับ ดิน มันสิล่มครับดิน นี่ครับ รู้สึกว่าดินจะพังลงนะครับ เป็นดินทรายซะส่วนมากครับ บริเวณแถวนี้นะครับ นี่บ่เป็นหยังครับก็ เดี๋ยวถ้าฝนบ่ตกนะครับก็คาดว่าก็น่าจะแล้วเร็วครับ ใช้เวลาประมาณ อาทิตย์กว่าๆ2 อาทิตย์นะครับสอบถามเมื่อกี้ครับ รถแมคโคร2 คันนะครับ อ๋อคลองไส้ไก่มาฮอดนี่ครับนี่ โค้งไปหันนะครับไปหาสระลัก นี่ พอดีเจ้าของที่เพิ่นบ่อยู่ครับมื้อนี้ <laughs> ลอยขึ้นมาครับ นี่ครับ ก็ขุด ตามใจ เจ้าของที่นะครับ เจ้าของที่เพิ่นอยากได้แบบใดก็คือออกแบบนะครับ นี่ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ